สวัสดีครับ วันนี้คอปเตอร์มาเที่ยวสะพานน้ำปายนะครับ นี่นะครับนี่คอปเตอร์เที่ยวสะพาน ประวัติศาสตร์ท่าปายเมื่อวานหลับนะนี่เรามาอีกรอบหนึ่งสไปเดอร์แมนมาสะพานน้ำปายครับนี่โอ้โหสไปเดอร์แมนตื่นนอนแล้ววันนี้ เฮ้ยสไปเดอร์แมนเห็นหมูหมูด้วยนี่มีวัวอยู่ข้างล่างด้วย เห็นไหมเห็นไหม เออมีวัวด้วย
นู่นมันรอดไปฝั่ง
นี่มันรอดมาหาเพื่อนมันฝั่งนี้นี่ นี่เรามาสะพานน้ำปายเพื่อที่มาดูวัวกันครับ นี่ไง โอ้ยตัวน้อยมันวิ่งวิ่งวิ่งพาคอปเตอร์ไปดูตรงที่เป็นน้ำนะครับนี่ วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย
ดูบนถนน
ตอนนี้คอปเตอร์มาถึงกลางสะพานแล้วนะครับก็ยังไม่กลางเกือบกลางครับมาดูน้ำนี่มาดูวัวลงเล่นน้ำ คลิปนี้นี่จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับวัวมากกว่าเกี่ยวกับสะพานน้ำปายนะครับดู นั่นไอตัวน้อยมันวิ่งมาแล้ว อันนี้มันจะพากันลงน้ำแล้ว นี่วัวลงไปกินน้ำกันนะคอปเตอร์เห็นไหมวัวกินน้ำ นั่นไงโอ้โห
มีน้ำมา
นี่เดินหน่อยเดียวแย่งมันเขากินเลยหิวนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์กลับบ้านก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับตื่นมาทำคลิปให้เลยนะนี่
ไปทางซ้ายตลอด
แค่สองตัวนี่มี
นู่นไปดูมันบินวนอะไรตรงนู้น
นะ
นี่อันนี้คืออีกวันหนึ่งนะครับคอปเตอร์ตื่นแล้ววันนี้มาตอนกลางวันฮะ
เหมือนนกกระยางเลย
เหมือนนกกระยางเลยอ๋อใช่ใช่นกกระยางมันบินอยู่